ค่ะวันนี้พวกเรามาศึกษาการใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในการสร้างสรรค์วัฒนธรรม ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจ กับความหมายของคำว่าวัฒนธรรมกันก่อนนะคะ วัฒนธรรมคือวิถีชีวิตของหมู่คณะที่แสดงออกทางพฤติกรรม ภาษาและกิจกรรมของสังคมค่ะ
มนุษย์นำเอาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาเป็นปัจจัยพื้นฐานในการสร้างสรรค์รูปแบบการดำเนินชีวิต อาทิ การนำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่มาเป็นตัวกำหนดการตั้งถิ่นฐาน การสร้างที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ การแต่งกาย อาหารการกิน ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์วัฒนธรรม โดยคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในท้องถิ่น และจากความแตกต่างของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่นนี้เอง เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะของการดำรงชีวิตและวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น จึงกล่าวได้ว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ค่ะ
นี่ค่ะผู้หลวงชื่ออะหยังเจ้า
ก็หลวงทิพย์สิงสา
เจ้า
อายุ 83 ปี
เจ้า ไม่ข้องนี้มาจากอะหยังเจ้า
ไม่บัวกาย
ประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในการสร้างสรรค์วัฒนธรรม เนื่องจากไม้ไผ่เป็นทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่มีในหมู่บ้านจำนวนมาก ชาวบ้านจึงสามารถนำมาผลิตเป็น ข้อง ที่ใช้ในครัวเรือนและยังสามารถทำให้เกิดรายได้ได้ ก่อให้เกิดอิทธิพลต่อการ ดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพในการผลิตขั้นปฐมภูมิ เพื่อการยังชีพและการค้าค่ะ ข้องอันนี้เป็นกิจกรรมของ
ชมรมผู้สูงอายุอ๋อ
ชมรมผู้สูงอายุเจ้า
ของบ้านประม่วง
เจ้า เดือนหนึ่งนี่ขายได้ประมาณเท่าใดเจ้า
<laughs> นี่มันแทบจะบอกเนาะ
โมเมเอา
ก็ว่า ละเอียด10แกนเนาะ
เจ้า
เจ้า
เดือนละ10แกนก็ว่าเอาย่อ
ทำไมการทำข้องถึงเป็นวัฒนธรรมล่ะ อย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมคือวิถีชีวิตของหมู่คณะ พฤติกรรมที่แสดงออกหรือกิจกรรมของสังคม การทำข้องเป็นกิจกรรมชมรมของผู้สูงอายุ เสมือนการนำความรู้ความสามารถมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ทั้งยังสร้างรายได้ได้ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทีเดียวเลยค่ะ